สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกรกฎนะคะ ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิด สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม อาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะ ใครที่ทราบลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ ไม่ทราบก็ดูเป็นชาวราศีนะคะ ค่ะ วันนี้จะเป็นการอ่านดวงประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นดวงภาพรวมนะคะ อ่าได้ไพ่ใบที่หนึ่งของชาวกรกฎนะคะ ได้ไพ่ Temperance นะคะ ใบที่สองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเลื่อนนิดนึง มองจะได้เห็นนะไพ่ทั้งหมด โอเคนะคะ อ่าใบที่สองเป็นไพ่ The Emperor นะคะ ใบที่สามค่ะ เป็นไพ่ห้าไม้ ใบที่สี่ค่ะ เป็นไพ่ The Fool ใบที่ห้าเป็นไพ่สองไม้เท้า ใบที่หกเป็นไพ่ราชินีดาบนะคะ ใบที่เจ็ดนะคะ เป็นไพ่ The Moon ใบที่แปดค่ะ เป็นไพ่ราชินีถ้วย ใบที่เก้านะคะ เป็นไพ่แปดดาบ ใบที่สิบนะคะ เป็นไพ่ The Empress ใบที่สิบเอ็ดเป็นไพ่แปดไม้เท้า ใบที่สิบสองค่ะ เป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ อืม รู้สึกไพ่ค่อนข้างบอกว่าประจำตัวออกมาดี ไพ่ขยายดีด้วยแหละนะคะ อ่า ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ใบนี้นะคะจะบ่งบอกถึงมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความพยายามนะคะในหน้าไพ่เป็นภาพผู้หญิงกำลังปีนป่ายขึ้นไปบนที่สูงอะนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะสื่อความหมายในแง่กรกฎตอนนี้ เอ่อ อยากมูฟอยากเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของของงานด้วย ในเรื่องของงานเนี่ยไพ่งานนะคะ ในตำแหน่งสหัชชะเป็นไพ่เขาเรียกว่าตำแหน่ง โยกโยกถึงลัคนาเนี่ยห้าไม้เท้าคือความวุ่นวายใจที่อยากเป็นแบบอิสระมากขึ้นในการทำงาน อยากที่จะมีอำนาจนะไพ่ราชาไม้เท้าเมื่อกี้อาจารย์อ่านผิดเนาะราชาไม้เท้านะคะไม่ใช่ Emperor นะราชาไม้เท้านะคะมองหน้าไพ่คล้ายๆนะอาจารย์อาจจะไพ่เยอะค่ะบางทีก็สับสนหน้าไพ่ อ่าเป็นไพ่ที่คล้ายๆไพ่ Emperor ค่ะ เป็นภาพผู้ชายที่ยืนแบบมาดเนี่ย บุคลิกเนี่ยสง่างามมีความเชื่อมั่นนะคะเพราะฉะนั้น ชาวกรกฎน่าจะโดดเด่นในเรื่องของความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นในในแง่ที่บอกเฮ้ยเราจะทำอะไรเรามีความรู้สึกว่าเรามีประสบการณ์มากพอเรามีความรู้แน่นมากพอแล้วนะเราคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะทำอะไรเนี่ยไพ่ The Fool เนี่ยคือฉีกแนวการทำงานอยากทำอะไรที่มัน control ด้วยตัวเองอ่ะอ่าการได้ อืมเขาเรียกว่าได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ทดสอบทดลอง ในสิ่งที่ตัวเองอยากคิดอยากทำอ่ะนะคะ มันมีความเหมือนเขาเรียกว่า alert ก็ได้นะไพ่ The Fool มีความแบบตื่นเต้นท้าทายมีความ อยากทำโน่นอยากทำนี่มันจะได้สนองความต้องการของตัวเองได้ นะอาจารย์มองชาวกรกฎมีความคิดแบบนั้นและคุณมีเกณฑ์ที่จะทำซะด้วยนะอ่ามีเกณฑ์ทำงานอะไรก็ได้ที่คุณอยากทำอ่านะคะ เอ่อคือมันก็ไม่ได้ทุกคนนะที่จะต้องออกจากงานอาจารย์บอกก่อนนะบางคนก็อาจจะแปลว่า เอ่อผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ากรณีทำงานบริษัทนะผู้หลักผู้ใหญ่ถึงแม้จะเป็นไพ่ในตำแหน่ง สุภาพเป็นไพ่แปดดาบเนี่ย ก็อาจจะมองว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เอ่อเห็นด้วยซะทั้งหมด แต่นั่นแหละค่ะถ้ามองจาก ภาพรวมที่ไพ่เนี่ยในตำแหน่งกัมมะเป็น Empress เนี่ย อาจารย์เลยมองว่าชาวกรกฎเนี่ยถ้าผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วย คุณจะมี คำอธิบายหรือคำ หรือข้อเสนออะไรนี้ที่จะสามารถโน้มน้าวเนี่ยให้เขาเห็นด้วย ให้สามารถที่ตัวเองได้ทำตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ได้นี่กรณีทำงานบริษัทนะ บางทีเรามีความคิดความอ่านอยากจะทำโน่นทำนี่บางทีก็ไปติดขัดที่ตำแหน่งคนที่เขาสูงกว่าเรานะคะแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อม ด้วยศักยภาพที่เรามีอยู่อาจารย์มองว่าทำได้และผ่านได้ด้วยนะ หรือแม้กระทั่งใครว่างงานอยู่ไปหางานก็ได้งานทำนะ The Fool ยังแปลว่าว่างงานอยู่ก็ได้ นะคะ คุณก็จะได้งานทำแต่ใครที่ กรณีทำงาน ส่วนตัวทำบริษัทเนี่ย คุณก็อาจจะมีเกณฑ์ที่อยาก จะขยับขยายโทษทีพูดติดอ่างละ อยากจะขยับขยายในธุรกิจที่คุณเป็นอยู่อะ ไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาบอกเลยในตำแหน่งลาภะด้วยมันคืออาชีพเสริม เพราะฉะนั้นชาวกรกฎตอนเนี้ยคุณคิดใหญ่นะคะ ราชาไม้สิบเหรียญเงินก้อนโต The Empress เป็นสัญลักษณ์ของดาวศุกร์ดาววีนัส ก็เรื่องของการเงินเรื่องของความสำเร็จ นะคะ คุณอาจคิดขยับขยายโครงการที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นบางคนทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ก็มีนะ หรือธุรกิจเรื่องของ งานเซอร์วิสบริการร้านอาหารโรงแรม อะไรหลายๆอย่างแหละที่คุณอยากที่จะขยับขยายหรือทำเพิ่มเติมนะคะ ในปักนี้มองว่าคุณทำได้และก็ประสบความสำเร็จอย่างมากซะด้วยนะคะพอไพ่ขึ้นดีมากนี่คือที่มองเห็นนะคะ ต่อไปพูดในเรื่องของการเงินนะการเงินเป็นพระราชาไม้เนี่ยแน่นอนแหละการเงินดีแล้วก็ขยายสิบเหรียญอ่านะคะเดือนนี้รับทรัพย์ไม่ว่าจะโชคลาภในเรื่องของลาภลอยนะ หุ้นหวยลอตเตอรี่ก็ได้บางคนเล่นหุ้น จะได้กำไรค่อนข้างเยอะเลยเดือนนี้นะคะ หรือ เงินจากการทำงานของคุณนั่นแหละนะคะรับรองเลยนะคะเดือนนี้ รับทรัพย์ก้อนโตนะคะ ในตำแหน่งลูกน้องบริวารดีค่ะไพ่สองไม้เท้านะเขาก็ช่วยเหลือ อ่าคือไว้วางใจได้หรือ ถ้าคุณมีบุตรบุตรคุณดีมากนะคะเรียนหนังสือเก่งหรือถ้าอยู่ในวัยทำงานทำงานเก่งนะคะเป็นอภิชาตบุตรนะในตำแหน่งศัตรูเนี่ยเป็นราชินีดาบก็ระวังคนที่จะเป็นศัตรูกับคุณได้เดือนนี้อาจจะมีความขัดแย้งเป็นผู้หญิงผิวสองสีไปถึงคล้ำนะคะ อันเนี้ยก็อย่าไว้วางใจนิดนึงนะเพราะอยู่ไพ่เดอะมูนด้วยเขาอาจจะเขาเรียกว่า ปากอย่างใจอย่างนะถ้าอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงในแง่เราต้อง เอ่อ รับผิดชอบอะไรอย่างพวก การค้ำประกัน หรือเซ็นเอกสารอะไรพวกนี้ต้องรอบคอบเนี่ยอืมนะคะอันนี้เรื่องศัตรูต้องระวังนิดนึง ส่วนตำแหน่ง The Moon เนี่ยนะคะในเรื่องของคนที่มีคนรักอยู่แล้วนะคะ The Moon ก็แปลว่าคนรักของคุณเนี่ย อาจจะน้อยใจคุณอยู่ก็ได้คุณอาจจะ ช่วงเดือนนี้บ้าพลังทำงานจนละเลย คนข้างกายไหมอันนี้ต้องหาเวลาใส่ใจคนรักมากขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งนะอาจารย์มองไพ่วันนี้แปลว่าคนรักค่อนข้างจะน้อยใจค่ะส่วนคนโสดในในตำแหน่งบุตตะเนี่ยเป็นไพ่สองไม้เท้าคุณจะเจอ คนเข้ามาได้พูดคุยได้ศึกษากันยังไม่ได้แปลว่า เป็นคนรักทันทีนะอาจจะเจอกันเพราะมีคนแนะนำหรือ เจอเพราะหมายเลขสองคือสังคมโซเชียลได้เลยนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพเป็นราชินีถ้วยและขยายด้วยไพ่แปดดาบ ถ้าจะเป็นประเด็นปัญหานะคะหนึ่งระวังเรื่องของสายตานะคะ เรื่องของ อาการ ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเนี่ยอืมนะคะอาจจะแปลว่านั่งนานเกินไปก็ได้ นะคะเพราะว่าไพ่ตำแหน่งการงานเป็น Empress คือทุ่มเทแล้วก็ บ้าพลังแล้วก็ไม่มีการอืม exercise ก็อาจจะเป็นแค่ของพลังงานลบในแง่ของการปวดเมื่อยนะคะที่อาจารย์มองเห็นเนาะไม่ใช่ร้ายแรงนะคะ แล้วก็ตำแหน่งเนี้ยในตำแหน่งสุภะ ถ้าเตือนนะตำแหน่งอริเป็นราชินีดาบเนี่ยแหละเรื่องเอกสารสัญญาต้องระวังให้มากๆระวังถูกหลอกถูกโกงได้ด้วยเหมือนกันนะคะรอบคอบ มันก็เลี่ยงได้นะคะ โอเคค่ะก็ถือว่า ครบแล้วทั้งสิบสองตำแหน่งเรามาดูไพ่พลังงานโชคลาภ พลังงานโชคลาภของชาวกรกฎนะคะ คุณได้ไพ่ เจ็ดหกนะคะเป็นไพ่ ถือถ้วยชัยชนะความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้ไพ่ ความรักจากคุณแม่เนาะไพ่ดีค่ะ เจ็ดหกหกค่ะสำหรับพลังงานเลขโชคลาภนะคะของชาวกรกฎขอให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยปังๆกันเลยค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ